สวัสดีจ้า มื้อนี้เขามีนัดกันจะไปไปรษณีย์จ้ะ มื้อนี้มีนัดกันจะไปแลกเหรียญอังกะลุด เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้าว่าเขาจะได้จักบาท เดี๋ยวจะเอาหน้าตาเหรียญอังกะลุดให้เบิ่งจ้า นี่จ้ะ
น่าจะנחמד.
เฮาก็มาฮอดไปรษณีย์แล้วจ้า นี่ไปรษณีย์หมู่บ้าน รอแลกเหรียญ ย่างนัก เดี๋ยว ไม่รู้ว่าเขาจะให้เอาโทรศัพท์เข้าไปข้างในบ่ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน จะถึงคิวเราแล้ว เข้าไปนั่งได้ทีละคนใช่ไหม <laughs> อ้ายคนไทยเพิ่นมาเอาเงิน เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนเด้อจ้าเขาบ่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไป มื้อนี้เรามีนัดกันจะไปรับเงิน เหรียญจ้าเงินเงินเงินเช็คที่เราเอาเหรียญอังกะลุดไปแลกไว้ที่ไปรษณีย์จ้าตอนนี้ก็สี่โมงเกือบจะห้าโมงแล้วไปที่ไปรษณีย์หมู่บ้านจ้า หน้าตาเหรียญอังกะลุดจะจะเป็นแบบนี้แหละจ้าไอเหรียญที่เขียน เศษหนึ่งส่วนสองนี่ใส่สองเหรียญจ้าจะได้ หนึ่งเหรียญสีขาวสีเงินเนี่ยจ้าส่วนเหรียญที่เขียนเลขสิบนี่ใส่สิบเหรียญจะได้เงิน เหรียญเงินหนึ่งเหรียญจ้า เหรียญเงินหนึ่งเหรียญนี่ก็มีค่าหนึ่งเชคจ้า มีค่าหนึ่งเชคเงินหนึ่งเชคตอนนี้ก็เป็นเงินบ้านเฮาประมาณ ประมาณแปดบาทกว่าจ้ะ โอเคจ้าเฮาก็มารับเงิน อังกะลุดที่เฮาเอามาแลกเงินเช็คจ้ะ มารับแล้วไปรษณีย์หมู่บ้าน แล้วเฮาจะมาเบิ่งกันว่าเราจะได้กี่บาท กี่จิ โอเคจ้ะ นั่งเบิ่งเลยอยู่หน้าไปรษณีย์หมู่บ้านนี่นี่เขาเฮาเอามาแลกไว้เขาก็เขียนเบอร์โทรเฮาไว้พร้อม แกะเบิ่งแล้ว นี่เขาติดแม็กไว้ให้พร้อมจ้า แกดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ แทนแทนแทน แทนแทนแทนโอ้ ได้สองร้อยเชคเก้นจ้า นี่ เหรียญอังกะลุดสีเหลืองๆเนี่ยจ้าที่เขามาแลกนี่แบบนี้ ได้สองร้อยเชค จ้าคลิปนี้ก็เป็นคลิปเอาเงินเหรียญที่เขาบ่ค่อยใช้กันจ้าเขาเก็บไว้สะสมไว้หลายๆแล้วเขาก็เอามาแลกอยู่ที่ไปรษณีย์จ้าไปรษณีย์เขาก็รับแลก นี่ เขามารับรับแลกให้จ้าแค่แค่แค่เขามือที่เขามาเอาเขาจะบ่ได้เงินไปพร้อมจ้าอีกมือมือหลังเขาค่อยมาเอาเพราะว่าเขาต้องนับก่อนเขาต้องเอาไปชั่งตาชั่งชั่งน้ำหนักก่อนจ้าว่ามันได้ครบบ่ นี่จ้าเย้คลิปนี้เขาก็เอาเงินเหรียญมาแลกได้สองร้อยเชคเกล เอาละจ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวชัยภูมิน้ำเด้อจ้า บ๊ายบาย